เมื่อก่อนนี้น้องเฟิร์สเป็นสิวแบบเยอะขนาดไหนลูก
เต็มหน้าเลยครับประมาณ
เต็มหน้าเลย แล้วตอนนี้ดีขึ้นมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
14ครับ
14เนาะ เป็นสิวฮอร์โมนเนาะ เนื่องจากวันนี้เราเป็นฮอร์โมนวัยรุ่นเนาะ ดูซิเนี่ยหนวดเคราขึ้นเยอะมากเลยเนี่ยมันเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็จะเคลียร์สิวตามอาการไปเนาะลูกเนาะ เพื่อไม่ให้มันเป็นเยอะมากกว่าเดิม ถ้ามันเป็นเยอะเนี่ยมันจะทิ้งรอยดำรอยแดงแล้วก็หลุมสิวไว้ เราก็เคลียร์ออกตามอาการ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราบำรุงผิวของเราให้แข็งแรงเนาะ ผิวของเราเนี่ยมันก็จะเป็นสิวได้ยากขึ้น ปกติล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นหรือว่าน้ำเย็นปกติครับ
น้ำเย็นปกติครับ
โอ้ดีมากเลยเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนเนี่ยมันจะยิ่งทำให้รูขุมขนกว้างขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวต้องเคลียร์สิวอุดตันออกเนาะบริเวณหน้าผากแล้วก็ข้างแก้มสองข้าง เคลียร์ออกแล้วก็ต้องทากันแดดด้วยนะ เพื่อไม่ให้มันเป็นรอยดำเนาะ
ครับ
มีคำถามอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ แล้วก็มีฉายแสงไหมคะวันนี้
มีค่ะ
อ๋อ เดี๋ยววันนี้จะฉายแสงให้ฟรีไม่ตัดคอร์สเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้เนาะโอเคขอบคุณมากจ้า